ฝั่งลาวพบพระพุทธรูปใต้น้ำโขงสี่องค์ ตรงข้ามกับเชียงแสน สบายดี วันนี้เราข้ามมาทางฝั่งลาวกันบ้างค่ะ เมื่อวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา พระภิกษุสามเณรร่วมกับชาวบ้านเมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว ได้แห่กันไปชมพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์ และแท่งทองแดงอีกจำนวนหลายก้อน ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตรงข้ามอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ประเทศไทย คาดว่าบริเวณที่ขุดค้นพบ เป็นวัดเก่าแก่และเมืองเก่าสมัยอาณาจักรสุวรรณโคมคำในยุคนับพันปีก่อน ซึ่งหลังจากที่น้ำลดลงทำให้ชาวบ้านไปพบปลายเศียรพระ และได้ทำการขุดค้น หลังลองขุดลงไปพบว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่ จึงได้ใช้รถแบ็คโฮขุดต่อ จนพบพระพุทธรูปที่สมบูรณ์มาก เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่องค์ใหญ่จำนวนสององค์ คาดว่ามีหน้าตักกว้างกว่า 29 นิ้ว โดยองค์แรกมีสภาพสมบูรณ์ไม่เสียหายมากนัก แต่องค์ที่สองพระเศียรหักออกไป แต่ยังคงพบในบริเวณเดียวกัน นอกจากนี้พบพระพุทธรูปขนาดเล็กอีกสององค์ คาดว่ามีหน้าตักกว้างประมาณ 9 นิ้ว โดยมีสภาพเช่นเดียวกับองค์ใหญ่ คือมีองค์สมบูรณ์หนึ่งองค์ และพระเศียรหักออกไปอีกหนึ่งองค์ และพบส่วนที่ขาดไปด้วย คาดว่าทั้งหมดสร้างด้วยสำริดที่มีความคงทน รวมทั้งยังขุดค้นพบเสาวิหารอีกด้วยค่ะ ชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปที่ขุดพบว่า พระเจ้าองค์แสน และคาดว่าจะเป็นพระพุทธรูปสมัยเชียงแสน อายุประมาณ 400-500 ปี ซึ่งสุดท้ายแล้วจะเป็นพระพุทธรูปสมัยไหน หรือศิลปะแบบใดนั้น ทางเจ้าหน้าที่ลาวกำลังตรวจสอบอยู่ค่ะ